สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มดสุขุสุขคนนะครับเด้อมาเบิ่งงัวแม่ลูกก็บ่ตึงครับเมื่อนี้ครับเปิดราคาเบาๆครับ สามหมื่นเก้าพันครับราคานี่น่าสนใจครับพี่น้องครับ ราคานี่น่าสนใจครับสามหมื่นเก้าพันครับลูกแม่งามงามครับพี่น้องครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับแม่ครับงัวลูกสองครับ น่าสนใจครับไผไว้ผู้นั้นได้ครับโคมนี้ครับสามหมื่นเก้าพันครับ ลูกงามแห้งครับลูกสาวครับไว้สี่หาเดือนครับเงาหางใหญ่ๆครับเพศเพศดำครับ สุดยอดเลยครับงัวแม่ลูกโคมนี้ครับ สามหมื่นเก้าพี่น้องเอ้ยถือคักครับ ถูกแห้งครับโคมนี้ครับสามหมื่นเก้าพันครับงัวเป็นตะเลี่ยงครับโคมนี้ครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วครับก็ฝ่ากโทรมาหาบ่าวตึ๋งได้ครับ แม่ดีครับโพนดีอ้างดีครับ เป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องครับงัวไทยกลางครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับลูกเพิ่นเป็นตาฮักเป็นตาฮักครับ หนังหนาบือลึ่งย่านครับ สะโพกดีครับเงาหางใหญ่ครับ เพศเป็นเพศดำครับ งัวเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องครับไผหางัวเลี้ยงครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับเบิ่งโคมนี่เลยครับกับบ่าวตึงครับ สามหมื่นเก้าพันครับ รถแรกแจกแถมครับพี่น้องครับ โปรโมชั่นครับพ่วงหางครับ อุ้ยครับเงาหางใหญ่ๆครับ งัวดีครับตัวนี้ครับเล็บดีคอขาดีหมดครับบ่ทกบ่ถอนครับพี่น้องครับ สุดยอดครับโคมนี่ครับสามหมื่นเก้าพันครับงัวเลี้ยงครับงัวเป็นตะเลี้ยงครับ บรรยากาศ ช่วงเช้าๆครับเด็ดๆแจ่มๆเลยครับ นมซีเต่าครับบ่มีติงครับตัวนี้ครับสดๆครับงัวครับ สดแห้งครับงัวครับสามหมื่นเก้าครับหางัวเลี้ยงราคาเบาๆครับโคมนี่ครับ จัดไปเลยครับพี่น้องครับน่าสนใจครับ ว่าอยู่บ้านนาวาพีเดอร์ครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับขายทำโดยบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับ เสาร์นี้ก็มีงัวมาฝากพี่น้องครับหนึ่งโคมครับเป็นงัว งัวไทยกลางครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับแม่ครับ ประกันขาโทกขาถอนสิบห้ามือครับสวงบ่สุดสวงบ่จมครับตัวนี้ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับแดดกำลังออกครับพี่น้อง แม่โพนดีครับขนเรียบครับสีแดงครับ โดยเฉพาะลูกสาวครับ เป็นตาฮักครับหนังหนาครับโครงสร้างดีครับ สุดยอดครับงัวโคมนี่ครับสามหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับด่วนนะครับ โปรโมชั่นแรงๆครับนี่ครับ ลดแลกแจกแถมไปเลยครับ งัวงามครับงัวเป็นตะเลียงครับโคมนี่ครับ ใครสนใจก็โทรมาหาบ่าวตึงเลยครับสามหมื่นเก้าพันครับพี่น้องเอ๋ยครับ พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งงัวครับมาเบิ่งงัวครับงัวไทยครับงัวไทยกลางครับงัวเป็นตะเลียงครับโคมนี่นะครับสามหมื่นเก้าพันครับ ยาฉีดให้แล้วครับยาบำรุงครับพยาฉีดให้เรียบร้อยครับ เลี้ยงอีกจังน้อยก็โอ้ยครับ ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำครับโคมนี่ครับเพราะว่าถูกครับสามหมื่นเก้าพันครับ สุดยอดเรื่องลูกเพิ่นครับหนาแห้งครับลูกครับลูกสาวงามๆครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ ไก่ๆก็โทรมาได้ครับ สอบถามบ่าวตึงได้ครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม